Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go.
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PlayTime ถ้าพูดไม่ชัดขออภัยนะครับพอดีปากเป็นร้อนในอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้มีกันพลาที่จะมารีวิวให้เพื่อนๆได้รับชมอีกเช่นเคยนะ จริงๆ ตัวนี้ออกมานานแล้วครับ ออกมานานมากจนแบบทุกคนเล่นกันไปหมดแล้ว ผมเพิ่งมีโอกาสที่จะได้เล่นนะครับผมกับเจ้าตัวนี้เลย High Grade HGCE Infinite Justice Gundam Type ทู นะฮะ ออกมานานมากแล้วนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับ ต้อง ต้องบอกว่าผมเพิ่งมีโอกาสได้ซื้อมาเล่นนะ ช่วงนี้คนนึงก็หาจีควักกัน ส่วนผมก็หาตัวอื่นเป็นประกอบไปเรื่อยนะฮะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบ บาทนะครับ ประมาณนะ ก็บวกลบไม่น่าเกินนี้ แล้วก็ตัวนี้ผมได้มาจากร้าน XPHobbystore เช่นเคยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกล่องก่อน ดูข้างในข้างๆก่อน นี่ box art ก็เหมือนเดิม ตัวนี้จะเป็น Seed System นะครับ ไม่มีแผง พี ซี นะ ตอนแรกอ่ะเคยคิดว่ามันเป็นตัวย้อมของ Infinite Justice แต่รู้สึกเหมือนจะไม่รู้ไม่แน่ใจว่าใช่ไหมนะ ต้องดูแผงให้ดี สองพันยี่สิบสาม ก็น่าจะย้อมนะ อันนี้ อันนี้น่าจะย้อม อ๋อ อาจจะเป็นแผงกะของของตัว ตัวอื่นนะครับ ก็สีชมพูออกสีชมพูมาเจนต้าหน่อยนะฮะ อม เอ่อ ชมพูเลือดหมูเลือดหมูอมม่วงๆนิดนึงนะ สวยดีนะครับ อันนี้ตรงนี้ก็จะมีหนึ่งสองสามแผง มีขาวเทาแล้วก็สีชมพูมาเจนต้านะครับ ถ้านึกถึงโทนชมพูมาเจนต้าไม่ออกก็ Kamen Rider Decade เนาะ อันนั้นมีสามนะครับ สี่ห้าห้าแผง แผงนี้เป็นแผงปีไหนเอ่ย แผงปีสองพันยี่สิบสาม แผงสองพันยี่สิบสาม ก็เป็นแผงใหม่นะ อ่า นี่มีห้า อันนี้หก เจ็ด แปด เป็นแผงโล่แสง โล่แสงนี่น่าจะแผงเก่า อันนี้ก็ยังเป็นแผงใหม่อยู่นะครับ นี่ก็ยังเป็นแผงใหม่อยู่ของปีสองพันยี่สิบสาม ห้า หก มีแปด โอ้ แผงเยอะเหมือนกันนะเนี่ย แผง ดี สอง นะครับ กับแผง multicolor ก็น่าจะเป็นแผงใหม่อยู่นะ เดี๋ยวขอดูอีกทีหนึ่ง อึ๊บ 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 ก็ยังเป็นแผงใหม่อยู่ ปีสองพันยี่สิบสาม น่าจะเป็นแผงใหม่ เพราะ Infinite Justice ตัวแรกมันออกมานานแล้ว กี่อะไรแปด แปดใช่ไหมเอ่ยแป๊บนึงนะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบมีลวดอันหนึ่ง อ่านี่แผงใหม่แน่นอนไม่ต้องสงสัยสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามโดยประมาณสิบสามแผงมี multicolor นะครับตรงนี้ นะ นี่แล้วก็แผง beam เอฟเฟกต์ beam มีเอฟเฟกต์ beam ที่หัว ที่ขาที่ดาบนะก็เอฟเฟกต์ beam ค่อนข้างเยอะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็น part ของ backpack นะครับ ประมาณนี้แผงถือว่าเยอะพอสมควรอันนี้เป็นคู่มือนะ นี่ ส่วนใครที่จะหาสีก๊อกมาเล่นก็ไปหาสีก๊อกมาเล่นได้นะครับตัวนี้ ดูจากจุดขยับแล้วถือว่าค่อนข้างเยอะนะ มีคนบอกว่า backpack นี่เหมือน X-Wing Starfighter เหมือนอยู่ นะนี่นะครับก็เป็นแผงใหม่หมดเลยมีแผงที่ไม่ใช้นิดหน่อย มีแค่แผงเดียวด้วยซ้ำนะครับ กากบาทคือแผงที่ไม่ได้ชิ้นส่วนที่ไม่ได้ใช้ซึ่งในนี้ไม่มีเลยนะก็คือใช้เกือบหมดมีแค่นิดหน่อยก็คือ beam saber นะครับสติ๊กเกอร์หนึ่งแผ่น ประมาณนี้เดี๋ยวผมไปประกอบเจ้าตรงนี้ให้เพื่อนๆดูกันนะครับ ต่อเสร็จแล้วจะหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรอรับชมกันเลยไปเราไปประกอบกันเลยครับผม โอเคครับ ประกอบเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ High Grade Infinite Justice Gundam Type ทู ต้องบอกว่าผมประหลาดใจนะ ผมรู้สึกว่ามันใหม่มาก คือผมเคยต่อตัว เอช จี Infinite Justice มานานแล้วนะครับ นานแล้วจริง น่าจะช่วง เอ่ แรกๆที่ได้ เล่นกันพลาอยู่ช่วงหนึ่งก็คือเคยต่อตัว demo ของ Infinite Justice ไป ครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ไม่ได้ย้อมนะ คือ อาจจะมีบางบางอันที่แบบมันอาจจะใช้คล้ายๆย้อม อันนี้ไอโล่อย่างโล่เนี่ยไม่มั่นใจ แต่ว่าทั้งตัวของมันคือตัวใหม่ คือของใหม่หมดเลยนะครับ ไม่ได้เอากล่องเก่ามาย้อมแต่อย่างใดนะ โอเค เดี๋ยวเรามาดู หลักๆของตัวนี้กันนะ นี่ก็จะเป็นทั้งหมดจากในกล่องนะครับ กับเอฟเฟกต์ต่างๆนะครับ โคตรเยอะ แล้วก็จะมีบางอันไม่ได้ใช้นะฮะ ต้องดูคู่มืออีกที แล้วก็น้องยืนด้วยตัวเอง ไม่ได้นะ เป็นหุ่นที่ต้องมีฐานนะครับ ก่อนอื่นขอแยก backpack ออกจากตัวก่อน อึ๊บ ดึงออก แน่นซะด้วย อึ๊บ อ่ะ ขอแยก backpack ออกก่อน ต้องแยก backpack ออกครับ ถึงหุ่นจะยืนได้นะ อาจจะยืนแป๊บหนึ่ง เรามาดู backpack กันก่อน อืม นี่อันนี้ก็จะเป็น backpack นะครับ พอเปลี่ยนมาเป็นยานแล้วรู้สึกคล้ายกับ อะไรสักอย่างไหม X-Wing Star Fighter นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น backpack นะฮะ ของหุ่นตัวนี้นะครับ แบบนี้ปะนี่ เป็นยาน ก็จะหน้าตาอย่างนี้ แล้วก็ลูกเล่นก็คือกางออกได้นะครับ แล้วก็เอา beam effect beam ไปใส่ได้ นี่ ชึบ ตัวยานไม่มีสติกเกอร์เลยนะครับ อันนี้คือแยกสีมาให้เลยนะ ก็กางประมาณนี้ อ่ะ X-Wing นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ backpack เนาะ เก็บฟึบฟึบ นี่ก็ขยับได้ แล้วก็เวลาพับก็พับลงแบบนี้เลย แล้วก็ดึงลงนี้ ฟึบฟึบก็จะเป็น backpack เหมือนเดิม แล้วก็อันนี้ทัดหู อันนี้นะ นะครับสำหรับจุดขยับ ตัวหุ่นนะ หัว ก้มได้ประมาณนี้นะครับ เงย หันซ้ายหันขวา หมุนได้รอบนะ ถ้าไม่ได้ใส่ backpack ติดนิดหน่อย ติดคาง แล้วก็ตรงหัวจะมี ตรงนี้ นี่ ขยับได้ นะครับ แขนก็หมุนได้รอบ นะ จุดขยับก็น่าจะยืดหยุ่นนะ นี่ตรงหัวไหล่จุดเพิ่มจุดขยับแบบนี้ได้ด้วยนะครับ กางแขน อ่า พับแขน ปืนเนี่ยจะเป็นเราต้องถอดหลังมือออกนะ เราถึงจะใส่ปืนได้นะครับ เนี่ยขยับ นี่ อย่างนี้นะ พูดได้ว่าขยับค่อยค่อนข้างดีนะครับ แกนกลางลำตัวก็พับได้ แบบนี้เลยนะ แอนหลังนะครับ หมุน หมุนได้เยอะมาก ถ้าไม่ติดดีไซน์นะ ชึบ อืม กระโปรงหน้า เปิด อย่างนี้ กระโปรงหลังแข็งๆขยับไม่ได้ กระโปรงข้าง ขยับได้นะครับ ขาเตะไปด้านหน้า ปึ๊บ ได้อย่างนี้นะฮะ งอ เข่า ได้เยอะมาก อย่างนี้เลย อ่า ลองขยับฝั่งนี้ นี่นะครับ เตะได้ เอาตรงๆนะ ขยับได้ค่อนข้างเยอะมากนะครับ อาจจะเพราะว่า Justice เนี่ย ท่าหลักๆของเขาเป็นท่าเตะนะ เขาก็เลยดูทำจุดขยับขามาอย่างใส่ใจนะครับ ช่องนี้ก็เอาไว้ใส่ Effect Beam นะ ก็มันจะมี Effect Beam นะ อันนี้ก็ใส่ได้เลย แบบ beam ขา นี่ อย่างนี้ อ่ะ แล้วก็ใส่ข้างล่างนะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ หรือว่าต้องสลับกัน หนึ่งนะ เช็คแป๊บ อ๋อ ใช่นะ แต่อย่างนี้มากกว่า ก็คือมีให้ใส่เยอะมากนะครับ นะ ส่วนสีก็ detail นี่คือที่อย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่ผมไม่ได้มีจะติดสติกเกอร์ตรงใดเลยนะ นอกจากดวงตานะครับ แยกสีมาดีมาก อ๋อ แล้วก็มีตรงปืนนะครับ แม้มีแค่ตรงปืนแค่นั้นแหละ ส่วนวิธีการเอา beam saber ออกก็คือต้องถอดออกนะ ต้องแกะนี้ออก แกะตรงนี้ออกนะครับ เพื่อเอา beam saber ออกมา ประมาณนี้นะสำหรับคร่าวๆ แล้วก็เวลาติด backpack ก็ติด backpack เข้าไปได้เลย ข้างหลังมันจะมีรูอยู่ ชับเข้าให้ อืม ต้องบอกว่าค่อนข้างประทับใจนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือมันยืนด้วยตัวเองไม่ได้ ยังไงก็ต้องยืนบนฐานนะตัวนี้ ขึ้นไปยืนบนฐานซะ อึ๊บ feel ประมาณนี้นะครับ สำหรับ high grade ตัว Infinite Justice Type ทู ก็ประมาณนี้นะ รีวิวจุดขยับ แล้วก็สี detail สีและ detail มันไม่มีอะไรให้พูดเยอะ เพราะว่าสติกเกอร์แทบจะไม่มีเลย มีแค่ปืนกับลูกตา แค่นั้นเอง สติกเกอร์ยังเหลืออยู่ด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวไปฟังช่วงสรุปท้ายคลิปกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา ไปไปฟังกันเลย โอเคครับผมก็มาถึงช่วงสรุปท้ายคลิปกันแล้วนะฮะต้องบอกงี้ทุกครั้งเลยนะครับว่าการสรุปแล้วก็การให้คะแนนของผมเนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมแต่เพียงผู้เดียวนะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ก็สำหรับ High Grade หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ Infinite Justice Gundam Type ทู ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าสิ่งแรกที่ผมรู้สึกเลยคือความประทับใจว่าเขาไม่ได้ย้อมตัวเก่านะครับ เหมือนกันเหมือนกันกับตัว Strike Mighty Strike Freedom ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วว่าเขาไม่ได้ย้อมตัวเก่านะเขาทำใหม่ทั้งหมดนะครับอาจจะมีบางแผงยืมมาบ้างแต่ว่าหลักๆ backpack ใหม่ตัวใหม่แต่โล่เนี่ยไม่ใหม่แน่นอนนะครับคิดว่านะ ก็ถือว่า ดีเลยนะครับดีเลยใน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 ระดับหนึ่ง คือต่อสนุกนะครับไม่รู้สึกเหมือนต่อต่อตัวเก่าเลยเพราะว่าผมเคยต่อ Infinite Justice ไปแล้วแต่ว่าตัวนี้ไม่ทำให้มีความรู้สึกเหมือนได้ต่อตัวเดิมซ้ำเลยนะครับแล้วก็ส่วนตัวของในกล่องนะ ก็ให้มาเยอะอยู่สำหรับเอฟเฟกต์ beam ต่างๆนะครับให้มาโคตรเยอะ นะให้มือกลางมาอีกหนึ่งข้างนะครับ แล้วก็ backpack ก็ค่อนข้างจะมีลูกเล่นเป็นยานได้แล้วก็ผมชอบดีไซน์กับรูปร่างนะ แล้วก็จุดขยับก็โอเคการต่อก็ถือว่าสนุกมากจุดตัดเส้นอาจจะไม่ได้เยอะมากใครหลายๆคนที่ชอบตัดเส้นตัวนี้อาจจะเป็นตัวที่ไม่ได้มีเส้นให้ตัดเยอะนะครับถ้าเทียบกับตัวอื่น สติ๊กเกอร์น้อยมากนะครับหลักๆก็มีแค่ตรงปืนนิดหน่อยแค่นั้นเอง อ่าถัดมา อ่า เรื่องอะไรเราพูดเรื่องความจุดขยับเราพูด ก็จะพูดไปแล้วแหละว่าจุดขยับมันค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าเหมือนออกแบบมาเพื่อให้ ใช้ขาเนาะจุดขยับขาจะค่อนข้างดีนะแล้วก็จุดขยับตรงอื่นค่อนข้างจะยืดหยุ่น สีและ detail ก็เป็นโทนของ Justice นะครับก็คือ โทนชมพูมาเจนต้าบวกกับสีขาวดำก็ตามปกติตัวนี้ถือว่าแยกสีมาได้ดีนะครับสติ๊กเกอร์ไม่มีเลยนะครับจุดตัดเส้นร่องรอยก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าอาจจะไม่เหมาะกับคนที่ชอบตัดเส้นเพราะจุดตัดเส้นมันค่อนข้างน้อยเน้นเป็นการแยกสีเพื่อทำให้เป็น อ่าตัวของ detail นะครับไม่ได้มีการตัดเส้นมากมายอะไรแต่ว่าตรง backpack ตัดเส้นสนุกอยู่นะครับ ความคุ้มค่าคุ้มราคาตัวนี้ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะครับราคาคือด้วยความที่ไฮเกรดสมัยใหม่ราคาค่อนข้างจะเปลี่ยนไปเยอะจากสมัยเก่าพอสมควรตอนนี้ก็สตาร์ท เจ็ดแปดร้อย ได้แล้วนะครับ ราคานี้ถือว่าไม่ใช่ราคาแปลกใหม่อะไรนะฮะ แต่อย่างนึงที่ผมสงสัยคือ ผมว่าผมไม่ได้ทำตัว ลวดหายนะแต่ในรูปมันมีให้เล่นกับลวดได้ด้วยไม่รู้ว่า เพื่อนๆมีลวดกันไหมผมไม่มีนะในกล่องหาไม่เจอ ส่วนดูในใบคู่มือประกอบก็ไม่เห็นมีลวดเลยแสดงว่าเขาไม่ได้ให้มาสินะให้เราไปหาลวดใช้เอง นะครับ อันนี้อาจจะงบไปหน่อยนะสำหรับลุงแล้วก็อีกความคิดหนึ่งผมก็คิดว่า หุ่นที่เป็นแบบนี้ผมควรควรให้ Action Base มาด้วยนะครับแล้วก็ราคาไม่ได้สูงมาก ขนาดนั้นแต่ว่า โดยรวมผมถือว่าโอเค ตัวนี้ผมให้ไปเลย สิบ คะแนนนะครับ Playtime ให้ สิบ คะแนนนะครับ ให้เท่ากับ Mighty Strike Freedom เลย เพราะว่าโดยรวมแล้วผมมองว่ามันเป็นหุ่นที่สวยมาก ถึงจะไม่ต้องเอาไปทำสีก็สวย ข้อต่อที่เป็นสีเงินเนี่ยผมชอบมากนะครับ detail ดี สีสวย ส่วนตัวเป็นคนเป็นคนชอบกันดั้มโทนสีแบบนี้อยู่แล้วด้วยนะครับ เอ่อ ประมาณนี้ประมาณนี้ ถ้าเดี๋ยวมันจะยาวเกินนะครับผมก็ยังไงขอตัวลาไปก่อน ขออภัยที่ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะครับ เผอิญว่าช่วงนี้ไม่ว่างจริงๆเลย แต่กลับมาทยอยลงคลิปบ่อยๆอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster.